สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ไม่ได้ต่อกุ้งนะทุกท่าน แต่ว่าไปต่อปลานะ ไปวางกับดักปลา ไปลง มาลงเร็วๆ ไปวิ่ง มาทางนี้ ไปเร็วๆ วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็วกว่านี้นิด ไป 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 วิ่ง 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 ไปหาอยู่หากินทุกท่าน จะค่ำแล้วนะพี่น้องเอ๋ย ไม่ได้ต่อกุ้งนะฮะวันนี้ ต่อปลานะทุกท่าน หาปลา ไป ไป วิ่งลง เร็ว วิ่ง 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 หลังจากกลับมาจากพาคนบ้าเห็ดไปซื้อผงชูรสนะทุกท่าน อากาศช่างหนาวเย็นเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ปาโธ่ นี่บรรยากาศใช่ไหมเนี่ย เย็นมาก ทุกท่านเอ๋ย เย็นสุดๆ ไปใส่มองกันทุกท่าน นี่เราใส่แถวๆ นี้เลย เดี๋ยวดูก่อนมีคนใส่ก่อนเราหรือเปล่าวันนี้ มีคนใส่ก่อนเราไหม ไม่มีเนาะทุกท่าน โอเค ปลอดภัย ไม่มีใครใส่ก่อนเรา ฮัลโหล ฮัลโหล แจ๋วทุกท่าน เดี๋ยวเราใส่ผ่ากลางนี่เลย ไป นี่ทางลงอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวถ่ายคลิปข้างบนนี่เลยเนาะทุกท่าน มา เดี๋ยวจะให้ FC ดูอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะทุกท่าน โอ้ มันยาวอยู่ได้เนาะ เอา ดูอยู่ข้างบนนะทุกท่าน หรือว่าเอาลงไปถ่ายข้างล่างเลย อยู่ข้างบนนี่แหละวิวดี เอาไว้ตรงไหนดีเนาะกล้องนี่ ตีลังกาได้เนาะ อ่ะ ไปลงข้างล่างด้วยกันไป ทุกท่านจบๆ ไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องรีบ ผมเอามองมาสองตัวนะทุกท่าน มองซื้อเอาไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่ได้ใส่เลย เพิ่งจะใส่ตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เปิดถุงเลย โอ้โห ทางเดินก็ลาดชันมาก ต้องเดินแบบระวัง อึ๊บอับ เหยียบก้อนหินผิดชีวิตเปลี่ยน อาจจะมีเจ็บปวดรวดร้าว ฮัลโหล แหม มีเสียงสะท้อนด้วย ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง นี่ ได้ของเล่นใหม่เลย ทำที่ตั้งขากล้องก่อนทุกท่านเลย แจ๋ว มา เช็ค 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 เช็คดูระดับน้ำซะก่อน ลึกหรือเปล่า เช็ค one two one two เช็ค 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 เช็คดูระดับน้ำ ระดับน้ำพอไปได้ จะแทงยังไงเนาะนี่ ไม่มีดินให้แทงเลย อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ต้องซักก่อนนะท่าน ถ้าไม่ซักเนี่ย ปลามันมองเห็น มันไม่ใส ต้องเอาแบบใสๆ ในเช้ากินปิ้งปลา วันนี้เอากินปลาอีกสักหนึ่งวัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เมื่อเช้ากินแล้วมันยังไม่อิ่ม งดกุ้งก่อน กุ้งต่อไปก็ไม่ได้กิน เพราะอะไร ขายนะทุกท่าน ขายหมด ลึก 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 เดี๋ยว มันลึกแค่ไหนวะ ไปเช็คก่อน โอ้โห มันลึกเลย ตรงนี้มันลึกเลย เอาขึ้นสูงๆ ก่อน เนี่ย มันจะลึกแค่ไหนเดี๋ยวดูดิ เออ มันก็แค่นี้แหละ เออ ลึกเลย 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 <laughs> เดินเขย่งเขย่งสิ โอ้ พี่น้องเอ้ย ลึก โอ้ เดี๋ยวน้ำเข้าบูท ถอย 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 ถอยก่อน มันลึก มันลึกทุกท่าน น้ำไหลเข้าแล้วบ่ มันลึกนะพี่น้องเอ้ย ถอย เหมือนตูดจะเปียกนะ มันเข้าหรือเปล่าวะ ไม่เข้าเนาะ นึกว่าเข้า ตูดเหมือนจะเปียกนะ ทุกท่าน โอเค แจ๋ว ทำไมมันเย็นตูดแปลกๆ วะ ไม่ใช่มันเปียกหรือเปล่าฮะ ไม่เนาะ ผมมีความรู้สึกว่าเย็นนะ เย็นตูดนิดหน่อย เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งเนี่ย ผมจะเอาไปใส่ตรงโน้นนะท่าน ไปท่าน เหลืออีกอันหนึ่ง มันๆ เด้อลูก พรุ่งนี้เช้า ขอให้เต็มมองไปเลย ฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านดีครับ